สำหรับบุคคลตัวอย่างในวันนี้ก็จะนำเอาเรื่องอายุวัฒนกุมารมาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่เข้ากการเจริญพระกรรมฐานนักแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะได้ทราบชัดถึงกฎแห่งปานาติบาตแล้ว่าการต่ออายุ เรื่องใน,ในบุคคลที่ถึงอุปคาตกรรมนี่เรียกว่าจะตายในระหว่างอายุยังไม่สิ้นอายุไขเอองสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัพพุทธเจ้าได้ดทรงกระทําเองเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยทีฆะลัมพิกนานคร แล้วก็ทรงประทับอยู่ในกุนดีในป่าทรงปรารบกุม,มารผู้มีอายุยืนเป็นเหตุสมเด็จพระบรม,มโลเก,กเชตในตนตัดคาถานิวานภิวาทนาสีทิสสะเป็นต้นความมีอยู่ว่ามีพรามณ์สองสหายเป็นคนชาวทีฆะลัมพิกานคร บทในลัทธิภายนอกพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าเดรัจฉีบำเพ็ญตบะสิ่งการนานคำตบะแปลว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสซึ่เผาผลาญกิเลสหรือว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสให้เลาร้อนเครื่อกิเลสสิ้นไปเฉพาะเวลาที่ปฏิบัติสมณธรรมอยู่นี่สิ้นเวลาทั้ง48ปีน่าคิดนานมาก รามสองคนนั้นคนหนึ่งคิดว่าประเพณีของเราจะเสื่อมเสียแล้วนี่หมายความว่าการประพฤติธปฏิบัติในสมณธรรมหรือในตบะเป็นไปไม่ได้ดีแต่ขืนอยู่ก็จะเสียยังดำมเิต่อไปว่าถ้าเราปฏิบัติเอาดีไม่ได้จิตใจยังโลภโมโทสันมีความกะสันในระหว่างเพศมีความอยากร,รวย ยังมีความโกรธยังมีความหลงอย่างนี้เราสึกดีกว่าเมื่อดำดิดังนั้นแล้วงไดีขายบริขารนเครื่องตบะของตนเครื่องทำตะบะไว้ให้แก่คนอื่นเมื่อสึกุกมาแล้วก็ได้พรรัญญาการได้พัญญาคนนี้ก็จะต้องเสียอะไรกันบ้างละ่ะสมัยนี้เขาเรียกว่าเสียค่าสีนสอดด้วยโคร้อยตัว กับซับอีกหนึ่งร้อยกหาปะนะัะเปดันว่างัวร้อยตัวกับเงินอีกหนึ่งสี่ร้อยบาทนะสี่อัร้อยร้อยร้อยตำลึงก็สี่ร้อยบาทสนสมัยนั้นแพงมากให้ตั้งไว้เป็นกองทุนเพื่อเป็นกองทุนในการต่อมาปรากฏว่าพัญญาของเธอตั้งขันขึ้นแล้วก็คลอดหดุดนึกสงสัยเหมือนกัน แกบวชเป็นพรามมาตั้งสี่สิบแปดปีตอนสิกวันนี้นี่แกอายุเท่าไร <c oughs> ถ้าว่ากันอย่างน,น้อยน้อยก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบปีแล้วมาแต่งงานมันใกลยย้จะตายเต็มทีแต่เรื่องของคนจะแต่งงานที่อย่างมันก็หมดเรื่องว่ากันต่อไปส่วนสหายของเขาคือพรามที่ยังอยู่ในถิ่นต่างทิน่นเวลาครื่อหนึ่งก็กลับมาสู่บ้านเดิม อนนี้สำนับตาพรามคนนี้ออกมามีเมียได้ยินข่าวว่าเพื่อนเก่ามาจึงได้พาบุตรพัญญาไปหาพรามเพื่อนเมื่อสนทนาปราศัยกันแล้วเวลาจะกลับแกก็ลูกให้พัญญาอุ้มกราบธรรมเสกการลาท่านพรามผู้เป็นเพื่อนก็นบอกว่าทีคายุโกโหตุขอท่านจะมีเป็นผู้เมีอายุยืนนาน เมื่อผัวลานแล้วมียก็ส่งลูกให้ผัว <c oughs> แล้วกราบพรามค์คนนั้นก็กล่าวว่าทีคายุโกโหตุซึงแปลว่าขอท่านเยมงเป็นผู้มีอายุยืนนาน <c oughs> มาในตอนหลังพรามณก็ได้ลูกน้อยลาบ้างเป็นอันว่าท่านพราม์องนั้นท่านเนียงเสีย เมื่อสองคนสามีถามว่าเวลาลูกของเราลาท่านทำไมไม่ให้พรอ,อย่างนั้นท่า <c> น <oughs> ก็บอกว่าการให้พรแบบนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่าลูกของท่านน่ะมันจะตายภายในเจ็ดวันคือจากวันพรุ่งนี้ไปเจ็ดวันลูกของท่านจะตายถ้าเราให้พรอ,อย่างนั้นมันก็ให้พรผิดให้ไม่ได้รามผู้เป็นเพื่อนคือผู้เป็นพ่อของเด็กก็ถามว่ามีวิธีอะไรที่จะแก้ไขไหม ท่านก็บอกว่าฉันได้แต่รู้ว่าเด็กจะตายแต่ว่าวิธีแก้ไขนี่ฉันไม่รู้เพื่อนจึงได้ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนรู้นั่นพราหมณ์ที่ยังบวชอยู่ก็บอกว่ามีพระสมณะโคโดมเท่านั้นที่จะรู้ <c oughs> คนอื่นนี้จะไม่รู้นอกจากพระสมณะโคโดมและอาจจะมีสาวกคนท่านรู้คนได้ความรู้ของเราไม่มีถึงขนาดนั้น เป็นพราหมณ์สองตายายผู้เป็นพ่อแม่ของเด็กเมื่อฟังคำนี้แล้วจึงลาออกจากสำนักมุ่งตรงไปยังมหาวิหารที่องค์สมเด็จพระบิตตมานณทรงประทับ <c oughs> ข่านข้าไปเฝ้าแล้วก็ทำแบบเดิมหมายความมาไหว้ผลัดกันไหว้นี่เข้าไปหาหมอดูไหว้พ่อไหว้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืน แม่ไหวท่านก็บ,บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืนให้ลูกไหวพระพุทธเจ้าหนึ่งเขาก็ถามในความนั้นพระพุทธเจ้าก็บ,บอกว่านับตั้งแต่วันพรุ่งน,นี้เป็นต้นไปเจ็ดวันคือวันที่เจ็ดลูกของท่านจะาตายฉันให้พรแบบนั้นไม่ได้ให้มันก็ผิดพระามยังถามองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้าว่า มีอุบายอย่างไรบ้างหรือไม่มีอุบายอะไรบ้างหรือไม่พราะพุทธเจ้าข้าที่จะแก้กรรมของเด็กนี้ได้คือไม่ให้ตายในระหว่างชีวิตที่เป็นอย่างเด็กพระพุทธเจา้าทรงตอบว่ามีรามถามว่าจะทําอย่างไรองค์สมเด็จพระจอมไตรยจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าท่านจะพึงตกแต่งบันดกเพื่อทําเป็นโรงพิธีไว้บริเวณกลางลานบ้านของท่าน แล้วก็ให้ตั้งเครื่องบูชาไว้บนดบนั้นปูอาสนะไว้แปดหรือว่าสิบหก็ได้ร้อมรอบตั้งก็ตั้งตั้งเ้ปูอาสนะสาหรับพระนั่งแปดที่นั่งหรือว่าสิบหกที่นั่งก็ได้แล้วให้นิมนต์สาวกของเราไปนั่งบนอาสนะนั้นให้ทําการสวดพระบริษ7เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีเวลาว่างสวดติดต่อกันไป สำหรับคำว่าพระพบริตก็หมายความว่ามนที่พระได้สวดมนต์ยิงกันนี่แหละพระดีสวดกันทุกวันทุกวันเขาเรียกสวดพระาริตเมื่อครบเจ็ดวันแล้วอันตรายของเด็กนั้นจะพึงเสื่อมไปแล้วมายแบบนี้นี่เป็นวิธีต่ออายุของคนที่ยังไม่ถึงกาลสมัยที่จะต้องตายในระหว่างก่อนอายุไขเพรอบนาจอุปคาตกรรม เมื่อพระรามนั้นได้ฟังองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าแล้วกล่าวว่าพระโคตมะผู้เจริญและพระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์จะทํามันดบตามที่พระองค์สั่งนล่นจะได้สาวกของพระองค์อย่างไรพระเจ้าข่าพระศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเมื่อท่านทำกิจเสร็จแล้วจงส่งคนเราจะส่งภาษาพวกเราไปขอให้ส่งข่าวมาก็แล้วกัน รามกราบทูนรับบัณดีตละเพเย,ยคาแล้วก็ทำเบสร้างมันดกทำบรมเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครูลูกจะตายตอนนี้ไม่เหนื่อยเป็นอันว่ามันก็ทำเสร็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงส่งพระสงฆ์ไปแต่ว่าจำนวนพระสงฆ์ที่ส่งไปนี่ไม่ทราบว่าเท่าไรตามบาลีไม่บอกบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องฝักกัน ส่วนพระบริษเจ็ดคืนเจ็ดวันคือไม่มีเวลาเวน้น <c oughs> ไม่ใช่ว่าไปสวดไปเดียวเดียวแล้วก็กลับทั้งกลางวันกลางคืนสวดติดต่อกันไปหมดกลางวันก็เต็มวันกลางคืนก็เต็มคืนแ้่ว,ว่าเป็นของไม่หนักพกะเวลานั้นสาวว่าพรองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่แวดล้อมพระองค์อยู่มีถึงห้าร้อยรูปด้วยกันก็ผลัดกันไป เวลาที่พระชุดนี้สวดพอสมควรพระที่สองชุดที่สองเข้านั่งแทนที่แล้วก็สวดต่อว่ากันอย่างนี้ถึงวันที่เจ็ด <c oughs> พอในวันที่เจ็ดองสมเด็จพระบรมโลเกเชก็สรงเสด็จไปเองเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปบรรดาทวันไดาก็ดีพรหมทั้งหลายก็ดีมาไปชุมกันเต็มจักรวาลทังกล่าวว่า เด็กเทียตายนั้นพระอาศัยอารุทธยักษอ์อ่านยากจังอวะรุทธยักษ์คนหนึ่งบำรงทเวสวรรณแล้วสิบสองปีเมื่อจะได้พรจากสำนักทเวสวุวรรณนั้นได้รับพรว่าในวันที่เจ็ดจากวันนี้ท่านเพิ่งจับเอาเด็กคนนี้ นี่เป็นอันว่าคำสั่งนี้มีจํากัดบอกว่าจากนี้ไปเป็นวันที่เจ็ดจงจับเอาเด็กคนนี้หมายที่ว่าทําเด็กให้ตายให้ร่างกายมันตายแต่เอาจิตใจเพื่อทิศมานากายไปเป็นลูกน้องของตนที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอํานาจของบาปปานาตีบาตในชาติก่อนเด็กคนนี้ได้ทําไม่มากจึงจะกลายเป็นคนอายุสัน้น แต่ความจริงไม่ถึงอายุไขเขาก็มีบุญทําไว้ทําทัองบุญละบาปบุญก็หนักบาปก็หนัก <c oughs> แต่คราวนี้โทษคองบาปให้ผลก่อนดีเชะบุญที่มาพบองค์สมเด็จพระจินวรเข้าเล่าเรื่องนั้นกันต่อไปว่าเพราะฉะนั้นยักษ์ตนนั้นจึงได้มายืนอยู่ในวันที่เจ็ดคือวันอื่นเขาไม่มาพระล้อมอยู่แล้วมาไม่ได้เพื่อไม่ถึงวันที่จะมารับเด็ก วันที่เจ็ดก็มายืนคอยท่าก็เมื่อองค์สมเร็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จไปที่มันดบนั้นพวกเทวดาที่มีอำนาจบุญญาธิการใหญ่กวา่ายักษ์คนนั้นมาไปชมกันแล้วพวกกรมก็มาบรรดาอีตายักษ์คนนั้นแกเหมือนกับพลทหารนี่ คนทหารไปยืนอยู่เมื่อในสิบมาคนทหารก็ถอยออกไปหน่อยหนึ่งจะม,มาคนทหารก็ถอยไปหน่อยหนึ่งในร้อยมาในพันมาก็ถอยไปตามลาดับในที่สุดท้ามหาพรหมมาเป็นจอมทัพคนทหารก็ไปอยู่สุดแถวไม่มีโอกาสที่เยาเด็กได้ตลอดไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้ทั้งกล่าวว่าระยะที่อาวารุธทยักษ์ยืนอยู่นั้น ก็ไลาจากเด็กถึงที่สองโย์แม้ที่วดดากับผมมาเยอะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทําพระบริสตลอดคืนยังรุง่งนี่พระองค์เขสวดเองเหมือนกันเมื่อเจ็ดวันผ่านไปนแล้วล่วงไปอาวารุธยักษ์ก็ไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้เพราะเลยกำหนดคำสั่งนี่คำสั่งเขาเป็นคำสั่งจริงๆ ผีหรืเทวดาเขาไม่เหมือนคนไม่กลับกลอกในวันที่แปดเมื่ออรุณพอขึ้นเท่านั้นเวลาที่อรุณขึ้นถ้าว่าอย่างนั้นสองสามีพัญญาได้นำเด็กมาถวายองค์สมเด็จพร,ระผู้มีพระภาคเจ้าสมเด็จพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าขอเจ้าจงเป็นผู้เมยุยืนนานเถิดตอนนี้ให้พรอ,อย่างนี้ได้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้รับ h, เมื่อเมื่อพรหมามผู้คนพ่อได้ฟังคำให้พรอย่างนั้นจึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระวิชิตามารว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเด็กคนนี้จะมีอายุยืนนานสักเท่าไหร่พระเจ้าค่าสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาว่าพรหามณฑลก่อนพรหรามเด็กคนนี้จะมีอายุยืนประมาณร้อยยี่สิบปี แหมน่าคิดดีนะไอบาปปานาติบาปไม่ได้เอาไปซื้อก่อนตอนนี้ก็ขอกระตุ้นเตือนใจนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจว่าการตายของคนเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือการรมรณะอย่างหนึ่งอการรมรณะอย่างหนึ่งสำหรับการธมรณะนั้นหมายความว่าตายตามการอายุไขเมื่อถึงอายุไขแล้วทำยังไงยังไงมันก็ตายแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสําหรับอาการมรณมนั้นจะต้องตายก่อนอายุไขที่กําหนดไว้ทั้งนี้ก็เพราะว่าโนดอำนาจการโทษปานาติบาตเดิมที่ฆ่าสตัตว์ชีวิตมา,มากมันเข้ามาเล็ดรอนชีวิตถ้าโทษอย่างนี้จะเพงมีขึ้นถ้ารู้ทันเสียทําพิธีการต่ออายุได้การต่ออายุแตยความจริงก็ต่อและพูดจะต่อก็ต่อได้เพราะอายุมันยังไม่หมด สมมติว่าเขากําหนดมาว่าคนนี้จะไปเกิดเป็นมนุษย์อายุเป็นมนุษย์ได้หกสิบปีพออายุสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือเท่าไรก็ตามอุปคา,าแตกรรมมันเข้ามาถึงโทษถ,ถึงการฆ่าสัตว์ชีวิตจะเข้ามาปลิชีวิตในระหว่างตอนนี้เราทำพิธีต่อกันได้แต่ว่าการทำพิธีต่อนั่นต้องมีคนรู้ คำรรู้ในที่นี้ก็หมายความต้องรู้เรื่องไม่ใช่ต่อทรงเดชถ้าต่อทรงเดชดีไม่ดีไปต่อไปต่ออายุหมอเขา้าหมอบอกว่าเขาร้าเกต้องตายไม่ให้ต่ออายุก็เริ่มต่อหมอก็เรียกเป็นพันเป็นหมื่นเพราะนั้นว่าคนนั้น,นอายุน้อยไปเป็นพันเป็นหมื่นบาทแต่หมอมีอายุเพิ่มขึ้นแบบนี้ใช้ไม่ได้ คนที่จะต่อ,อยุได้จริงๆถ้าเป็นพระก็ต้องมีอารมณ์ไม่น้อยกว่าวิชาสามเรื่องพิญญาหกหรือปริสัมมิทายานน้อยกว่านั้นจะรู้เหตุนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นการที่หลีกเลี่ยงได้แต่ต้องหาพระประเภทนั้นให้ได้เป็นอันว่าในลำดับนั้นสองสามีมพัญญาจึงขนานนามเด็กนี้ว่าอายุวัฒนกะุมาร แปลว่ากุมมารผู้มีความเจริญในอายุในกอายุวัฒนะกุะมารน,นั้นมาตบเติบโตขึ้นแล้วก็มีบริษูรณ์ุมาศห้าร้อยคนแวดลอ้อมหมายความว่าเป็นคนดีมีความรู้มีความประพฤติดีปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตามระบบที่วิดามารดาและพระสั่งสอน เมื่อเธอเป็นคนดีแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายยอมรับนับถือประมาณห้าร้อยคนจะไปไหนก็เป็นไปเป็นคณะห้าร้อยคนท่านกล่าวตามพระบาลีต่อไปว่าภายหลังในวันหนึ่งเมื่อวิสุสนทนากันในระหว่างโรงธรรมว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านจงดูได้ยินว่าอายุวัฒนะกุม,มารจะพึงตายในวันที่เจ็ด บัดนี้อายอุยยวัฒนกุม,มารนี้จะต้องดำรงชีอายุต่อไปได้อีกร้อยยี่สิบปีและระหว่างนี้นเมื่อเธอเติบใหญ่ขึ้นมา <c oughs> ใหญ่ตอนนี้ไม่ใช่ใหญ่มากแค่ว่าสักห้าหกขวบเดินได้สบ,สบายายจะไปไหนก็มีคนแวดล้อมถึงห้าร้อยคนถือว่าเป็นเกียรติใหญ่ เหตุงเครื่องความเจริญของยุคส์เัต่านี้นั้นเห็นจะเพิ่งมีบาลีท่านว่าอย่างนี้เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันถ้าก็หมายหมายความในคําพูดว่าแต่ความจริงถ้าคนใดจะต้องพึงตายในระหว่างแต่ปัจจัยที่ทําให้บุคคลน,นั้นจะต้องมีอายุยืนยาวต่อไปได้นั้นคงจะมีแน่นี่ว่าเป็นภาษาไทยชัดชัด <c oughs> จำนวนบาลีที่ฟังท่านจริงๆแล้วก็โปวดหัวไม่กันนี่ก็ต้องคอยแก้ไขจำนวนกันลำดับนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานบรมศาสตร์สันดาสัมมาสัาสพุทธเจ้าทรงเสด็จมาแล้วถามว่าพิสุทธงหลบัดนี้เธอไปชุมกันด้วยเรื่องอะไร บันดาพิสูน์น์หลายเหล่านั้นยิงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าคงแบบชุมกล่าวกันในเรื่องเช่นนี้คือหมายความปรารภอายุวัฒนะกุมารเป็นเหตุว่าเด็กซึ่งจะมีอายุสั้นผันตายเมื่อพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสศาสเสนดานแล้วก็มีอายุยืนนาน องสมเด็จพระชิตามารยังสนตัวว่าพิฆวดูก่อนพิสุททั้งหลายอายุเจริญอย่างเดียวเท่านั้นก็หาไม่สัตว์เหล่านี้ไหวผู้มีพระคุณย่อมเจริญได้เหตุส่ประการพ้นจากอันตรายลำดำรงอยู่ตลอดอายุ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิพระสัธรรมเทศนาจึงตัดบาทประคาถาว่าทำสี่ประการคืออายุหมายถึงว่ามีอายุยืนนานวันนะหมายถึงว่ามีผิวพรรณส่องใสความมีความสวยงามสุขะมีความสุขพละมีกำลังจะเล่แก่บคุคคลผู้กราบไหว้เป็นปกติ เพื่อผู้อ่อนน้อมแด่ท่านผู้เจริญเป็นนิดเป็นปกตินี่หมายความว่าปัจจาจะแนะกรรมคือความที่อ่อนน้อมแกบ่บุคคลผู้เจริญผู้ทรงคุณเป็นปัจจัยให้คนนั้นมีอายุยืนด้วยมีผิวพรรณผ่องใสด้วยมีความสุขด้วยมีกำลังด้วยเพราะอาศัยมีความเคารพในบคุคคลผู้มีคุณข้อนี้ ในเมื่อองค์สมเด็จปัิจนาสีบรมัยศาสนาสัมมาสมุสสทธเจา้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาแบบย่อๆแบบนี้จบในเวลาจบที่พ,ะพระธรรมเทศนาปรากฏว่ายุวัฒนกุมมารได้สมเด็จประโสดาปฏิผลและบรรดาอมบาสก5 0้500คนที่แวดล้อมนั้นแล้วก็ต่างคนต่างได้บรรลุกาิยผลนั่นหลายมีประสดาปฏิผลเป็นต้น มีหมายความว่าห้าร้อยคนบางคนก็เป็นประโสดาบางคนก็เป็นสกิทาคาบางคนก็เป็นอนาคาแต่ยังไม่ถึงอรหรันสำหรับเรื่องนี้ที่นำมาเรล่ราให้บรรดาท่านหลายฟัง่งถ้าจะว่ากันตามในการเจริญพระกรรมฐานก็เห็นว่ายังไม่เข้ากันนักแต่ถ้าว่ามีจุดหนึ่งเมื่อองสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาเพียงเล็กน้อย เด็กน้อยคืออายุวัฒนากุม,มารก็ได้สําเร็จเปิดโสดาปฏิผลทําไมเขาจึงได้ที่ได้ในตอนนี้เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้มีชีวิตจิ่นสีโตขึ้นมาได้เพราะอาศัยความดีที่องค์สมเด็จเปิดจอมไตรบรมสตรศาสดาสมมาสมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์นี้ฉะนั้นเธอก็ต้องเป็นเหยื่อของยักษ์พ่อ,อไรก็เพราะว่า เธอจะต้องเป็นเหยื่อของยักษ์เนื่องดืวยว่าเธอนั้นจะต้องหมดอายุคือว่าอายุจริงๆไม่หมดแต่ว่ามีกรรมคือปานาทิบาตการฆ่าสัตว์ชีวิตในชาติก่อนจะเข้ามาริดรอนชีวิตของเธอถ้บาบังเอิญบินดาของเธอมาได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์สมเด็จพระปัณฑิพแก้วไม้ทรงพระมหากรุณาธิคุณเธอก็ต้องตายแต่เธอไม่ตายเพราะสายองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นเหตุฉะนั้นความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชิด <c> ใ <oughs> <c oughs> น,นความรักความเคารพในบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ไปนั่งสวดมนต์กันในเจ็ดวันเจ็ดคืนก็มีอยู่ในใจของเธอเ <c oughs> มื่อความรักความเคารพมีในพระพุทธเจ้า ไม่มีในพระอริยสงฆ์ก็ชื่อว่ามีในพระธรรมด้วยจัดว่าเป็นทุนจุดหนึ่งที่เธอจะได้พระโสดาปฏิผลเนื้อต่อมามืองค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสอย่างนั้นเพราะอาศัยธรรมปีติปรากฏในจิตของเธอโดยความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศสั้นเพียงเท่านั้นนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพัทธกรวันทรงชี้แจงเหตุผลความเมื่อ มีความเคารพในบุคคลผู้มีคุณแล้วก็ต้องละปัญจเวรห้าประการคือไม่ละเมิดสินห้าเด็กน้อยได้ดฟังวาจาขององคสมเด็จพระบรมศาสดาซึ่งมีความเคารพคนแล้วก็มีจิตมั่นคงในสินห้าประการฉะนั้นเมื่อจบปร,ร,รมเทศนาที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารดาเธอจึงได้บรรลุอันพระโสดาปัิทีผลสำหรับอมบาศกคือท่านผู้ใหญ่ที่ติดตามมา ได้ผลมากกว่าคือบางท่านก็เป็นประสูนดาบ้างเป็นสกิทาคาบ้างเป็นนาคาบ้างเรื่องนี้จะที่เห็นนี่ว่าชีวิตของคนที่จะมีอายุยืนยาวนานหรือมีอายุสั้นก็เพราะอาศัยการมีเมตตาและขาดเมตตาเป็นสําคัญ <c oughs> ถ้ามีเมตตาปราณีไม่ทําลายชีวิตสัตว์บุคคลนั้นก็มีอายุยืนยาว บคุคคลใดที่มีความเคารพมีความอ่อนน้อมต่อบคุคคลผู้มีคุณคนประเภทนี้ก็มีอายุยืนยาวด้วยมีวันะผิวพรรณผ่องใสด้วยมีความสุขด้วยมีกำลังดีด้วยเพราะท่านช่วยสอนให้ตั้งอยู่ในความดีที่บรรดาท่านพุรรทธมาริสัตย์ทั้งหลายเมื่อฟังคำธรรมเทศนานี้แล้วบรรดาท่านหลายจงทายกันคิดว่า อายุวัฒนะกุมารเป็นระโสดาบันได้เพราะอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้มีความเคารพในท่านผู้มีคุณนี้อย่างหนึ่งในรายการหนึ่งอายุวัฒนะกุมารมีความเคารพในพระรัตนตรัยนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็อาศัยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอายุวัฒนะกุมารจึงเจริญสินห้าระการครบถ้วนจึงเป็นระโสดาบัน เป็นอันว่าความเป็นประสดาบันนี้เป็นไม่ยากคือมีความเคารพในท่านผู้มีคุณมีความเคารพในพระรัตนตรยัยทรงสินห้าบริสุทธิ์เท่านั้นนี่สาหรับครวัตเนนต้องสินสิบพระต้องสินสองร้อยี่สิบเจ็ดเมื่อจิตเมื่มตรงเป็นเอกก,กตารมอย่างนี้แล้วก็ชื่อว่า เป็นภริยะบุคคลในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอย่างอายุวัฒนะกุมารสำหรับเรื่องนี้โดยลายก็เลยเวลามันแล้วก็ขอพักก่อน